กับฟันปลอมและปีศาจสองครั้งที่แล้วผมจบไปกับบล็อกซีไม่รู้เรื่องเกิดอะไรขึ้นนะมันจะมีตัวอะไรสักตัวหนึ่งนี่แหละที่อยู่ตรงแถวเนี้ย ดูดิเกิดอะไรขึ้นเขาถูกฉีกเป็นชิ้นๆสัตว์ประหลาดอะไรจะทำแบบนี้ได้ เดินต่อไปดิ โห ฉันจะเอาเปลืองเขาแต่ฉันไม่ต้องการที่จะเข้าไปใกล้กว่านี้ ต้องการเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น โห ยับ มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เฮ้ย อ้า ชิตแล้วจะผมจะผ่านยังไงอะอย่างนี้เหรอ เฮ้ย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  อย่า อย่ามันปิดอยู่ โอ้โหโชคดีเลยมันที่มันปิดอยู่ให้เนี่ย เฮียมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเกมเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้นนะในเนี้ย ผมว่าต้องวิ่งแล้วแหละ ดวกทรง เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เชี่ย เก็บของกลับดีกว่าไม่อยากเดินเพ่นพ่านบนที่แห่งนี้นี่ของฉันก่อนอื่นน่ะให้ฉันทำลายของฉันก่อนเอากริดไปทิ้งมาวางพล็อตเรื่องวิดีโอเกมโจรสลัดกันเถอะเอาแจ็คเก็ตของจูเนียนไปเก็บด้วย อ่ะเราเปลี่ยนชุดมาแล้วทุกคนครับตอนนี้น่าจะต้อง หลบดิ ออกจากประตูได้ไหม ทำไมมันเปิดแล้วมันไม่ให้เอาออกอ่ะ ดูดิอ่าต่อไปไปไหนดี ต้องมีสักแห่งหนึ่งนี่แหละ เกิดอะไรขึ้นในคุกวะอยู่ดีๆก็มีสัตว์ประหลาด บัสกลับเข้าเมือง โคตรโชคดีเลยเจอรถเมล์ด้วยให้ลุงเปิดประตูทีดิมีสัตว์ประหลาดมาจากที่นี่ไม่มีทางโว้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้ลุงใจร้ายเหลือเกิน ฉบับแรกสิ่งต่างๆกำลังแย่ลงมันเกิดเรื่องบ้าเลยขึ้นวะเนี่ยถ้าเป็นแค่ฝันร้ายล่ะฉันไม่รู้จักบ้านหรือเมืองของฉันเลยพวกเขาอ่ะจับฉันไว้ในข้อหาฆาตกรรมที่ฉันไม่ได้ก่อขึ้นและตอนนี้นะก็เกิดปรากฏการณ์ขึ้นต่อหน้าฉันเฮ้ยจูนี่มันเป็นวิญญาณเหรอต้องกลัวไปจิรานนท์มีสองทางเลือกให้เลือกก็คือรู้สึกกลัวแล้วก็อยากกลัวถ้าผมเจอผีผมก็ต้องกลัวป่ะวะ คนเหี้ยอะไรเจอผีไม่กลัวผม คิดว่า อ้าวนี่มันอะไรกันเนี่ยลืมไปเลยคุณคือจูเนียร์เหรอฮะ ฉันเป็นแค่วิญญาณของเขา ทักษะการสังเกตของคุณเนี่ยเป็นที่ต้องการอย่างมาก ฉันไม่ได้ฆ่าเธอ ฉันสาบานได้ ฉันรู้ว่าต้องเป็นสมาชิกของ อันนี้น่าจะเป็นสมาชิกของนิกายสักอย่างหนึ่ง คุณต้องการอะไรจากฉัน คุณเป็นคนส่งฉันไปที่สำนักงานใหญ่ของไซอาร์ตเหรอ ใช่ เธอควรจะได้ของฉันคืน เธอต้องการการผจญภัยของคุณ ดังที่คุณอาจสังเกตเห็น โลกนี้ถูกเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งกลืนกินไป หมดแล้ว และมีสัตว์ประหลาดเดินล่อนเล่อยู่ตามท้องถนน นี่เป็นพิธีกรรมที่ชั่วร้าย และคุณคนเดียวที่สามารถยกเลิกได้ แล้วฉันจะเลิกพิธีกรรมชั่วร้ายได้อย่างไร ตามหนังสือของนิกาย คุณจะต้องมีวัตถุวิเศษห้าชิ้น วัตถุเหล่านี้มีสายสัมพันธ์อันทรงพลังกับสมาชิกและคนของนิกายต่างๆ พวกมันน่ะถูกซ่อนอยู่ในสถานที่ต้องสาปทั้งห้าแห่งรอบเมืองนี้ รวบรวมพวกมันแล้วเราจะสามารถยกเลิกพิธีกรรมได้พระธาตุวิเศษฉันกำลังมองหาอะไรกันแน่ ฉันไม่รู้ แต่ฉันแน่ใจว่าเราอ่ะจะรู้อีกไม่นานอย่างนี้แหละ ใช้แผนที่เพื่อเดินทางระหว่างสถานที่ต่างๆ และโทรหาฉันหากต้องการความช่วยเหลือ อาจช่วยต่อต้านสัตว์ประหลาดกระหายเลือดพวกนั้นได้ ไม่ ถ้าสัตว์ประหลาดพวกนั้นน่ะจับคุณได้ สิ่งเดียวที่ฉันทำได้ คือดูคุณน่ะถูกกินทั้งเป็นเฮ้อเหมือนฉันเป็นวิญญาณนั่นแหละ ฉันทำได้แค่ทำงานง่ายๆ เช่นคุยกับคุณนั่นเอง หรือสอดแนมคุณในขณะที่คุณน่ะเซอซาแต่คุณน่ะสามารถวางใจฉันได้เสมอ หากคุณไม่รู้วิธีใช้วัตถุโชคดีจิรนนท์อย่าตายซะล่ะ ไม่นานหลังจากนั้น โอ้โห เมืองนี้อยู่ในซากปรักหักพังทั้งหมดเลย มาดูกันว่าฉันเนี่ยจะได้เป็นที่หนึ่งหรือไม่อาจจะไม่เจอสัตว์ประหลาดกินคน ช่วยด้วย มีสัตว์ประหลาดกินคนอยู่ที่นี่ จังหวะดีที่ชิบเป๋งเลย ใครก็ได้ช่วยด้วย ไหนลองไปช่วยเขาดีกว่าดิ เขาอยู่ไหน ตอนนี้เมืองที่กำลังโดนทำร้ายนะ ยับเลยตอนเนี้ย เขาอยู่ไหนวะ นี่เหรอ เขาอยู่ที่นี่ ฉันเห็นเขา โว้วเราต้องไปช่วยเขายังไงอะอ่ะ เขาเป็นคนขับรถบัสนี่นาที่ทิ้งฉันไว้นี่ เฮ้ย คุณอยู่ตรงสะพานนี่ ช่วยฉันด้วย ฉันน้ำมันหมดและกำลังติดอยู่ ไม่ต้องกังวลไป ช่วยคุณเอง ฉันจะช่วยเขา ยังไงดีล่ะ นั่นสิ ฉันมีความรู้สึกว่าการเลื่อนนี้จะส่งผล ฮะ เอ่อ ช่วยเขาเถอะ ผมว่าช่วยเขาดีกว่า เออ ขอดันรถนี้หน่อยนะกัน ดูดิ จะเอาอยู่ไหม จุดจุดจุด เรียบร้อยขอบคุณมากเลยพ่อหนุ่มรู้สึกดีที่ทำให้สิ่งที่ถูกต้องทีนี้มาดูแผนที่กันก่อนสุสาน กลางดึก จุดเริ่มต้นที่ดีนี่อ่ามันให้กด M นะทุกคนอ่านี่ไงสุสาน ก็เราต้องไปหาทั้งหมดสถานที่ ห้าสถานที่ โอเค เชเค ยินดีต้อนรับสู่สุสานอนุสาวรีย์เหมือนเป็นสถานที่ที่เงียบสงบนะน่าขนลุกเล็กน้อยในตอนกลางคืนแต่ไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลัวใช่ไหมล่ะมันขึ้นอยู่กับคุณกลัวผีกระหายการแก้แค้นหรือไม่ล่ะไม่อย่างแน่นอนแค่เล็กน้อยซึ่งผมคิดว่านะถ้าเรากลัวผีเราก็จะเขาทำผีไม่ได้ เพราะงั้นเราไม่กลัวครับ โว้ สุดยอดใจเย็นๆพ่อหนุ่มมันก็แค่นกฮูกแกมันกวนประสาทซะเหลือเกินด้านหลังประตูนี้มีผีเต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาทต่อสิ่งมีชีวิตวิญญาณที่ถูกฉีกขาดตือรือร้นที่จะให้การรักษาแบบเดียวกันแก่คุณมาเลยหาทางเข้ากันดีกว่าอันนี้มันปิดอยู่นะ ทำไงดี เฮ้ยหาอะไรกดได้แท่นมีลักษณะเป็นปุ่มอันนี้น่าจะเป็นฉันจะเอารูปปั้นนี้มันควรจะพอดีกับการล่องหนของฉันอย่างไม่น่าเชื่อสินค้าคงคลังกว้างขวางอ๋อเราสามารถแล้วก็เอาผมว่านะน่าจะเอาแท่นเนี่ยมาวางไว้อีกส่วนหนึ่งของฝั่งเพื่อจะทำการเปิดประตูไอเทมออกมาวางไว้ตรงแท่นนี้ไม่ใช่เหรอ ถูกปะมันเปิดไม่ได้อะมีเกมโจรสลัดไดอารี่ของนิกายกิจพิธีกรรมอันนี้อะไรอะแจ็คเก็ตของจูเนียนแล้วก็กากอยกอยวางตรงนี้ไหม ไม่ถูกนะไม่ประตูก็จะไม่เปิดเหมือนเดิมต้องไปทางไหนอะไม่ได้นะมันไม่มีให้ต่อละคำแนะนำในการเปิดประตูประตูนี้จะเปิดเมื่อกากอยทั้งสองอยู่ในสถานที่ทุกคืนสัปเหร่อเนี่ยจะถอดรูปปั้นออกเพื่อเก็บรักษาประตูจะปิดฉันไม่คิดว่าฉันจะปีนเข้าไปได้นะ ดูแมปดิเฮ้ยมันมีโรงพยาบาลหุบเขาที่เงียบสงัดเสริมให้หน่อยแล้วกันไปดิไปดิ ตอนนี้ผมมีไอเทมเขาเรียกว่าอะไรกองกอยจะต้องหาอีกแต่ไม่รู้ว่าเขาเอาไปไหนนะทุกคนซึ่งตอนเนี้ยเรามาหาของที่โรงพยาบาลสักที่หนึ่งชื่อนั่นทำให้ฉันนึกถึงบางสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเฮ้ยบางสิ่งที่น่ากลัวอุ๊ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะไอปีศาจเหรอน่ากลัวเท่าระบบสาธารณสุขของเอกชนหรือเปล่าล่ะพวกเขาเนี่ยปล่อยให้คุณตายกลางถนนหากคุณไม่มีประกันล่ะฉันพบว่ามันเป็นเรื่องอื้อฉาวแต่ไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับเรื่องราวสยองขวัญเว้นแต่ว่าสถานการณ์นี้จะเกิดจากโรคระบาดร้ายแรงฉันหมายถึงสิ่งที่น่ากลัวเช่นไวรัสที่ทำให้ผิวหนังของคุณเป็นของเหลวหรืออะไรทำนองนั้นฉันแน่ใจว่ามีคนจะกินคุณทั้งเป็นก่อนที่การผจญภัยนี้จะจบลงพูดให้น่ากลัวอีกเครียด ตบแม่ง ว้าวเข้ามาใน สถานที่ที่หนึ่งนะเป็นโรงพยาบาลเงียบสงัดแม้แต่นาฬิกาที่พังก็ยังบอกเวลาที่ถูกต้องได้สองครั้งต่อวันแต่ไม่ใช่อันนี้เพราะผมจับมันไว้มือมัน คนนี้ ไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้ ลิฟต์เปิดละ เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้ไปได้อะ ฮะ ทำไมมาร้านพิซซ่าวะผมว่าอาจจะต้องขึ้นลิฟต์ไปก่อนอะอยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไรอ๋อนี่เป็นชั้นหนึ่งเหรอนี่คือแผนกผู้สูงอายุผู้ป่วยทุกคนอาจจะต้องหลับไปแล้วแน่ๆเลย ทำไมมันแปลกๆวะ ฮะไปไหนวะ ก็เหมือนเครื่องชั่งยักษ์เนี่ยใหญ่ขนาดค้างได้เลยเฮ้ยมันใหญ่จริงนะเครื่องชั่งตัวนี้ เฮ้ยแต่ว่าสมมุติถ้าเกิดเราเอาเอาอันนี้มาวางไว้ได้ไหม เฮ้ยได้ด้วยแล้วเราก็เอาอันนึงมาเทียบป่ะฉันสงสัยว่าฉันมีน้ำหนักเท่าไหร่จนถึงตอนนี้เราสามารถเอาอะไรไปชั่งได้มั้งอะอันนี้เหรอ ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะผมว่ามันใหญ่ไม่เท่ากันนี่มันก็เป็นแค่แจ็คเก็ตธรรมดานี่เราต้องไปหาสิ่งที่ทำให้มันเท่ากันอะ เช็คของก่อนเช็คของก่อนอืม โคตรปวดหัวเลย เคมแม่งปวดหัวจัด เฮ้ยอันนี้หนังสือป่ะ เชี่ย รูปแมวเหมือนตัวที่ขดอยู่บนตัวหญิงชราค่ะ ผู้หญิงชราผู้น่ารักนอนโดยมีแมวขดตัวหนึ่งอยู่บนเตียงเป็นแมวตัวเดียวกันในรูปไม่น่าจะเกี่ยวอะไร ชื่อดอกไม้สักดอกหนึ่งฉันจะเอาไปแต่ฉันไม่อยากขโมยดอกไม้จากหญิงชราที่น่ารักเหล่านี้เฮ้ยมันมีผีอยู่ตัวหนึ่งด้วยนะหญิงชรานอนหลับอยู่เธอดูเหงาและเศร้ามากฉันอยากจะให้กำลังใจเธอลองปลุกเธอดีกว่าคุณได้ยินฉันไหมคุณผู้หญิง ฉันต้องหาวิธีที่ดีกว่านี้เพื่อปลุกเธอกูจะทำยังไงดีวะตอนนี้มันมีหลายเรื่องให้ต้องทำเลยเยอะมากเลยเยอะไปหมดเลยหมดแล้วนะตอนนี้ไปทีละฝั่งเลยอะต้องการตอนนี้ต้องการรูปปั้นอะฝั่งนี้ยังไม่ได้ไปนะอีกฝั่งหนึ่งน่าจะหมดละมันก็ขึ้นข้างบนแล้วแหละต้องลงไปข้างบนต้องขึ้นข้างบนแล้วแหละลงข้างล่างเหรออันนี้เป็นลิฟต์นี่ รอก่อน เออเมื่อกี้เรายังไม่ได้ขึ้นลิฟต์เลยนี่นะลองดูดิถ้าขึ้นลิฟต์แล้วจะเป็นยังไง เข้าไปดิ อ๋อก็มาโผล่ตรงนี้เหรอก็ไม่มีอะไรนะทุกคนมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เดี๋ยวนะของขอกลับไปทีดิอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะหมดเหมือนแค่เอามาชั่งเพื่อจะดูว่าน้ำหนักมันเท่ากันหรือเปล่าเฮ้ย เอ้าเหรอโอ้นี่เยอะไปอ๋อ นี่เยอะไป สองอันได้ไหม ไม่ได้ได้อันเดียว เออได้แล้วหนึ่งตันว้าวฉันลากมันไปมาทั้งวันโดยไม่ละสายตาเลยฉันจะเอากองกอยกลับมาด้วยและฉันก็จะรับน้ำหนักนี้ด้วยเพื่อเพิ่มความพยายามเป็นสองเท่าฉันขอถามคุณได้ไหมคุณเก็บของทั้งหมดนี้ไว้ที่ไหนไม่เห็นมีเป้เลยนั่นน่ะสิจริงอะตอนแรกมันก็เก็บกองกอยเก็บนี้ไว้ได้ไงไม่รู้เหมือนกันคุณแน่ใจว่ามีกระเป๋าหรือสรุปกู กูไม่เข้าใจเว้ยแต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่าของของมันอะใส่ได้ไงเออผมว่าผมจะไปนี่ก่อนละกัน มันง่ายกว่าที่จะเอากอลัมน์วางไว้ตรงนี้หนึ่งตัวให้นำรูปปั้นนี้กลับมาเข้าที่ก็กดตัว ไอ อีกรอบหนึ่งเพื่อจะเอาตัวนี้มาวางทับไว้ นั่นแหละมาวางน้ำหนักบนแท่นนี้ แล้วก็เข้าประตู ทำได้ดีนี่คุณเข้ามาในสถานที่ได้แล้วฉันคิดว่าถึงเวลาที่จะบอกคุณเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานที่นี้เมื่อห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยมีการฆาตกรรมสยองในสถานที่ใต้ดินผู้รักสองคนเนี่ยถูกล่อไปที่นั่นและสังหารหมู่อย่างไร้ความปราณีผู้ชายเป็นช่างกระจกแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยเป็นนักดนตรีฆาตกรเนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องโรคจิตประเภทอนาเคโตลากาไอ้บ้านนั่นน่ะอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆจนถึงวันที่บังเอิญมาเจอเขาและหลังจากการฆ่าคนมาทั้งชีวิตในที่สุดเขาก็เสียชีวิตภายในสถานที่ลึกลับแห่งนี้ขนลุกไปหมดเลยเนี่ยใช่และความจริงที่ว่าอนาลโตอนาอนาเซโตคนครับผมอ่านชื่อผิดก็ขอโทษด้วยครับผมมันก็ไม่แน่ใจมันว่าถูกหรือผิดนะทำให้ทุกอย่างเนี่ยวุ่นวายยิ่งขึ้นไปอีกสุสานไม่สามารถเข้าถึงได้เป็นเวลาหลายปีคุณต้องหาทางเข้าไปให้ได้ฉันต้องหาพระธาตุบางอย่างที่นั่นแหละฉันคิดว่าอย่างนั้นนะและผมจะไม่โกหกคุณคุณเนี่ยจะต้องต่อสู้กับบางสิ่งที่มืดมนและทรงพลังมากที่นั่นเอาใจช่วยคุณเจริญทำได้แน่นอนท้ายที่สุดเนี่ยคุณได้เลือกโหมดเกมที่ง่ายที่สุดแล้วแม้แต่คุณย่าของฉันยังทำได้เลยบทใหม่ห้องหกหกหกใต้ดินไฟใต้ปีกของที่ระลึกสุดท้ายอนุสรณ์สำหรับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของกาฬโรคและสำหรับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของไฟไหม้นาฬิกาตีสามครึ่งถ้าเราเอานาฬิกาเนี่ยไปใส่เข็มได้ไหม ก็ไม่น่าจะใช่ปะฉันไม่ต้องการทำลายอนุสาวรีย์สำหรับคลิปนี้ทุกคนครับตอนนี้เราจะต้องหาสิ่งของห้าชิ้นป่ะห้าสถานที่ถ้าเกิดใครชอบก็บอกกันหน่อยนะถ้าเกิดไม่ชอบก็บอกกันด้วยนะเพราะว่ากูก็งงพวกแปลภาษาอังกฤษได้ไม่เก่งเท่าไหร่นะทุกคนผมก็แปลตาม Google นั่นแหละนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจิรานนท์นะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงนี่ไว้ติดตามด้วยคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม